ดารารุ่นใหญ่แจงหลังถูกลือหมดตัวหนีไปลาวทิ้งหนี้ให้หม่ำ สืบเนื่องจากมีประเด็นลือทำหลายคนฮือฮาที่เมากันเรื่องของเทพโพธิ์งามโดยมีเพจหนึ่งระบุว่าแบกหน้าขอหม่ำจ๊กมกใช้หนี้แทนบ้านป่าเทพหลังหาจ่ายเดือนเป็นแสนจนหมดตัวเผยเรื่องจริงเตรียมหนีย้ายไปอยู่ลาว ซึ่งล่าสุดทางด้านป่าเทพได้เคลื่อนไหวโต้ไม่เป็นความจริงโดยการโพสต์แจ้งผ่านเฟซบุ๊กขนมเปี๊ยะขั้นเทพเผยว่าเนื่องจากมีแฟนๆป่าหลายท่านแจ้งถามมาว่าป่าจะย้ายไปอยู่ลาวแล้วหรือเพราะเห็นข่าวเพจออนไลน์ลงข่าวมาว่าป่านั้นจะหนีไปป่าจะบอกว่าข่าวนี้เป็นมานานแล้วนะครับบางครั้งเพจข่าวออนไลน์บางเพจก็เชื่อถือไม่ได้อาจต้องพิจารณาว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือเพียงใดครับเพราะบางทีเขาอาศัยใช้ข้อมูลเก่ามาลงโพสต์แล้วก็แขวนโพสต์เพื่อเรียกยอดวิวครับเข้าใจว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้แต่บางครั้งสิ่งพวกนี้ถ้ามันมากไปก็กระทบกับความรู้สึกของคนรอบข้างเหมือนกันอย่างเช่นครอบครัวป่าครับทีมงานได้ประสานงานไปที่เพจที่โพสต์เรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่อ่านโพสต์และไม่ยอมลบโพสต์ตอนนี้ป่ายังอยู่ที่จังหวัดราชบุรียังคงทำขนมค้าขายทำมาหากินของป่าอยู่เรื่อยๆต้องขอบคุณแฟนๆป่าทุกท่านด้วยมากที่มีการส่งข่าวส่งข้อมูลมาด้วยความเป็นห่วงรักนะครับขอบคุณมากๆครับ